สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สวนยางพารานะครับ ซึ่งนะครับระหว่างร่องกลางยางพารานะครับ จะมีการปลูกต้นไม้ป่าเอาไว้ นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่มีการปลูกไม้ป่าไม้ป่านะครับ ในร่องของยางพารานะครับ ซึ่งนะครับ ไม้ป่าเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ มันงามมากนะครับ เนี่ย นะครับ ต้นยางพารานะครับ จากตรงนี้นะครับมาหาต้นนี้นี่ ไกลมากนะครับคุณผู้ชมครับ ประมาณสักแปดเมตรได้เลย นะครับ ตรงกลางนะครับ จึงมีการปลูกต้นไม้ป่านะครับ ซึ่งเป็นต้นยางนานี่ เอาไว้ถึงสองแถวนะครับ แล้วก็ห่างกันด้วยนะ นะครับ ห่างพอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ย ฉะนั้นต้นมันจึงจึงโตนะครับเนี่ยครับ โตนะครับเจ็ดปีนะครับ ต้นไม้เหล่านี้นะครับ อายุเจ็ดปี นะครับเนี่ยลักษณะเหมือนกับตาดวงตาเนี่ยก็คือ บริเวณกิ่งของมันนะครับ ที่มันออกมาเหมือนกับกิ่งพวกนี้แหละเนาะนะครับ พอวันหนึ่งนะครับ กิ่งมันหล่นร่วงลงมานะครับ มันก็จะ เอาเยื่อมาครับ มาหุ้มรอบแทนนะครับ มันก็เลยกลายเป็นต้นไม้ที่ สมบูรณ์นะครับ ในระยะเวลาต่อไปมันก็จะเหมือนกับไม่มี ไม่มีกิ่งนะครับ ไม่มีเคยมีกิ่งอีกต่อไปนะครับ เพราะว่า เปลือกใหม่มันก็มาปิดหมดแล้วนะครับ ผมไปดูคนที่เขาปลูกต้นไม้ป่านะครับ ในร่องยางพารามาก็หลายต่อหลายที่นะครับ ผมเห็นว่านะครับ มันมีความน่าสนใจก็คือมันโตที่ดีครับ ในช่วงแรกๆนะครับคุณผู้ชม นะครับ อ่าเหมือนกับมีกับสแลนนะครับ มามาบังไว้นะครับ ต้นไม้มันจึงติดเร็วนะครับ พอติดปุ๊บมันก็เติบโตขึ้นไปได้อีก นะครับ ปลูกไว้กลางแดดในช่วงแรกนะครับ ถ้าแดดร้อนแรงๆมากๆนะครับ แดดจัดๆนะครับ อ่ามันก็เหมือนกับ ออกมาจากพื้นที่เพาะแล้วก็ไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับ อาจจะใช้ระยะเวลาในการตั้งตัวใหม่ มากๆนะครับ แต่ว่าถ้าปลูกไว้ในร่องยางพาราแบบนี้นะครับ เหมือนกับมีสแลน นะครับ ในระยะเวลานะครับ ช่วงติดรากได้ปุ๊บมันก็พุ่งเลยทีนี้ นะครับ ยิ่งนะครับมีแรงบีบบังคับจาก การที่มันจะต้องเจริญเติบโตเร็วๆนะครับ เพราะว่าอะไรมันถึงต้องเจริญเติบโตเร็วๆนะครับ ก็คือว่านะครับมันมี คู่แข่งมันไม่ได้แสงแดดจาก นะครับการที่มีต้นยางพารานะครับ ยางพาราในส่วนใหญ่จะปลูกก่อน พอปลูกก่อนเสร็จปุ๊บนะครับ แสงมันมันได้เต็มที่แล้วนะครับ ใบมันก็แตกออกไปนะครับ ซ้ายขวานะครับ ใบมันก็จะคลุมกันนะครับ ทีนี้นะครับ ต้นยางนานะครับปลูกที่หลังมันก็จะ ไม่ได้แสงมันก็ต้องรีบยืดตัวเองขึ้นไปนะครับ สุดท้ายนะครับ มันก็จะสูงกันไปทะลุ นะครับ ทะลุอย่างต้นเนี้ยนะครับ สูงกันไปทะลุแล้วนะครับ มันมันโตเร็วมากนะครับ ฉะนั้นนะครับ ท่านใดที่มีต้นยางพาราอยู่นะครับ แนะนำนะครับ ปลูกยางพาราได้สักประมาณห้าปีนะครับนี่ระยะเหมาะเลยสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีก็ได้นะครับ ที่สวนผมปลูกเจ็ดปีแล้วผมปลูก ต้นยางนานะครับ ตอนนี้ต้นยางนานะครับ ที่ปลูกทีหลังเกือบเกือบจะเท่ากันกับต้นยางยางพาราแล้วนะครับ สำหรับในสวนนี้นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลยเห็นไหมครับ นี่ยางพาราอันนี้ต้นยางนา แทบจะไม่แตกต่างกันเลยโตเกือบเท่ากันแล้ว นะครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับ นะครับ ปลูกเอาไว้ก่อนได้ประโยชน์ก่อนนะครับคุณผู้ชม ปลูกยางพาราอย่างเดียวนะครับเราก็ได้แต่น้ำยางพาราปลูกยางนาด้วยนะครับถ้าเราวันหนึ่งนะครับ เรามีการ ยางพารามันหมดอายุนะครับบางมะนาวมันจะมีอายุของมันอยู่ นะครับกรีดยางจะไม่มีที่กรีดแล้วนะครับ เราก็จังจะได้ ยางพารานะครับมาเป็น สิ่งที่ให้นะครับเป็นสิ่งที่สร้างมูลค่าให้กับเราได้ นะครับอันนี้คือนะครับแนวคิดที่อยากจะแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมนะครับ จะดีกว่าไหมนะครับถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยนะครับดีกว่าจะไปเริ่มต้นตอนที่ตัดต้นยางพาราออกไปนะครับแล้วเราค่อยไปเริ่มต้นปลูกในตอนนั้นนะครับเห็นไหมนี่นะครับ อันนี้ก็ยังได้น้ำยางอยู่อันนี้ก็โตขึ้น นะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับได้ประโยชน์ไปพร้อมๆกันเลย เนาะอันนี้ก็ได้ประโยชน์อันนี้ก็โตขึ้นวันหนึ่งพวกนี้ถูกตัดออกต้นไม้เหล่านี้นะครับ ก็จะมีพื้นที่ในการรับแสงเพิ่มขึ้นเพราะนะครับพื้นที่มันก็จะ กว้างขึ้นไงตรงนี้เนาะนะครับ จากที่มันแย่งกันตรงนี้มันก็ไม่ต้องแย่งกันนะครับมันก็จะเติบโตขึ้นมาอีกนะครับยืดตัวได้ได้อีกได้เร็วมากกว่าเดิมอีก นะครับ เนี่ยนะครับนี่คือ แนวคิดที่อยากจะแบ่งปันให้คุณผู้ชมนะครับอยากจะให้ ลองลองคิดดูนะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นด้วยก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มี สวนยางพาราอยู่แล้วนะครับ น้ำยางพาราก็ยังกรีดนะครับได้ได้น้ำยางอยู่เช่นเดิมนะครับ ดีนะครับคุณผู้ชมครับ การปลูกต้นไม้นี่ดีนะสำหรับผมดีมากๆเลยนะครับ ถ้าผมมีพื้นที่เยอะๆผมก็จะปลูกเยอะๆแหละนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกไปแล้วนะครับบนพื้นที่ประมาณสักรวมๆแล้วก็ประมาณเจ็ดไร่แล้วนะครับของผมเอง นะครับในร่องยางพาราก็ นะครับประมาณหกไร่กว่าๆนะครับแล้วก็ อีกพื้นที่หนึ่งอีกงานหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็นะครับพื้นที่แห่งใหม่นะครับผมก็วางแผนไว้ว่าผมก็จะปลูกเช่นกันนะครับผมก็จะปลูกเพิ่มขึ้นไปอีก นะครับก็ประมาณสัก พื้นที่ประมาณสักสามไร่นะครับแต่ผมก็จะเอาไว้ทำนาด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้ นะครับพูนดินขึ้นมานะครับทำเป็นทางตรงกลางแล้วก็จะมีการปลูกต้นไม้ไว้ทั้งทั้งสองข้างนะครับ ก็เชื่อว่าจะเพิ่มนะครับ เพิ่มมูลค่าให้กับพื้นที่นะครับ สร้างความงอกงามนะครับให้กับต้นไม้ให้กับพืชพันธุ์รวมไปถึงสร้างบรรยากาศดีๆให้กับ โลกของเรานะครับ นี่ เข้ามาเห็นนะครับสิ่งที่มันดีมันงามแบบนี้แล้วนะครับ ชื่นใจครับคุณผู้ชมครับชื่นใจ ครับเรียงเป็นแถวเป็นแนวนะครับจากข้างล่างนะครับสู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ใบต้นยางนาเนี่ยนะครับ อย่างต้นนี้เนาะก็เท่ากันแล้วนะ กับต้นยางพารา ยางพารามันกำลังกำลังผลัดใบนะครับ ใบใบเก่ามันก็ร่วงโรยลงไปใบใหม่มันก็กำลังจะเกิดนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ต้น ยางพารานะครับได้เปรียบช่วงนี้จะต้องเร่งดูดแสง <laughs> นะครับสังเคราะห์แสงนะครับมาเลี้ยงลำต้นด้วยนะครับ รากก็ทำมาหากินไปนะครับเวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็จะได้ทั้งต้นยางพาราแล้วก็ต้นยางนานะครับสวยๆนะครับนะครับ ต้นไม้เจ็ดปีครับคุณผู้ชม ดีงามมากๆเลยนะครับ สามารถเอาตัวอย่างได้นะครับ แถวๆบ้านคุณผู้ชมมีมีบ้างไหมครับถ้าคุณผู้ชมมียังไงก็ ลองนะครับถ่ายคลิปตรงนะครับ แนะนำกันดูได้นะครับเพราะว่าคุณผู้ชมครับผมเห็นต้นไม้ที่ไหนสวยๆนะครับผมก็อยากจะให้ เห็นนะครับผมก็อยากดูต้นไม้สวยๆนะครับจากคุณผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องเรื่องดีชาแนลเช่นกันนะครับเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ปลูกแบบไหนดูแลแบบไหนผลผลิตมันเป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับสามารถที่จะถ้าสามารถที่จะแบ่งปันกันได้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้นะครับ ไม่ชอบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ เนี่ย เรียงรายกันไปนู่นเลยนะครับ สุดตรงนู้นนะครับสุดตรงนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับหนึ่งร่องก็จะปลูกอยู่สองแถวสองแถวนะครับระยะห่างระหว่างต้นก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับ สามเมตรนะครับต้นใหญ่นะครับคุณผู้ชม ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ ดูดีมากๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย อู้นะครับ ยิ่งมาต้นใหญ่ต้นอ้วนนะครับเห็นเมื่อไหร่เรายิ่งจะ อยากจะมานาบ่อยๆเด้ออยากจะมานาอยากจะมาสวนนะครับ เนี่ย ของดีๆทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับต้นไม้นะครับให้ประโยชน์โพดผลกับเราอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยดูแต่ละต้นสิครับ มองมาแต่ไกลนี่เห็นความเขียวนะครับ เขียวชอุ่มชุ่มชื่นใจที่สุด <laughs> มีเสียงนกเสียงการ่ำร้องนะครับเพราะว่า อ่า นะครับเป็นพื้นที่ที่มีต้นไม้นะครับนกกามันรู้สึกเห็นถึงความ ชุ่มเย็นนะครับชุ่มฉ่ำมันก็อยากจะมาอยากจะมาพักอยากจะมาอาศัยอยากจะมาเกาะนะครับนะ มดดงมดแดงต่างๆนะครับก็มาอยู่ได้นะครับ เห็ดเหิดก็จะเกิดนะช่วงฤดูที่เป็นเห็ดเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาเก็บเห็ดเก็บอะไรได้นะครับสามารถสร้างรายได้ได้อีกทางหนึ่งเช่นกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของนะครับทุกสวนเลยนะครับที่มีการปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับ ท่านสร้างบุญกุศลอันมหาศาลให้กับโลกใบนี้นะครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ประสบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไปนะครับเพราะว่าท่านได้มอบสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ นะครับ ความเขียวนี่นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับดีมาก นะครับชุ่มชื่นใจมากนะครับ ต้นนี้เอ็นๆหน่อยนะคุณผู้ชมนี่นะครับ ไหมพอต้นเอ็นปุ๊บรากมันก็พยายามยึดนะครับ มันไม่ยอมแพ้หรอกต้นไม้นี่นะครับมันก็กลัวมันตายเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าจนต้นจะเอ็นนะครับแต่เขาก็สู้ชีวิตเนาะ สวยงามครับสวยงามต้นไม้เจ็ดปีได้เท่านี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับนำเสนอเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ